สวัสดีทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปไหว้ปู่พญานาคนะคะ ซึ่งศาลปู่พญานาคของเรานะคะ ทางโน้นเลยทุกคนอ่ะแพนรูปไปเลยค่ะ ปู่พญานาคเราอยู่ทางโน้นนะคะ คือแบบว่าปู่เมื่อก่อนเคยออกข่าวนะทุกคน เดี๋ยววันนี้เผื่อเราจะโชคดีนะคะ เผื่อเราจะโชคดีนะคะ ว่าวันนี้เราอาจจะได้มีโอกาสเห็นบารมีปู่นะคะ ปู่อาจจะแบบมาปรากฏให้เราเห็นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเราจะไปไหว้ปู่ไปขอพรปู่ปีใหม่แล้วนะคะ ให้ปู่นำสิ่งดีๆมาให้เรานะคะ ก็ไม่ไกลบ้านมากจะบอกว่าเฮ้ยตอนที่มีข่าวทุกคนเอ่อชาวบ้านถูกหวยหลายงวดติดๆกันเลยทุกคน แล้วก็เอ่อมีนักข่าวมามีการจัดงานตอนนี้ก็เนาะเรามีโอกาสมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่นะคะ แล้วก็มาไหว้ปู่นะคะเดี๋ยวเราไปดูปรากฏการณ์ซึ่งเหนือธรรมชาติ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะทุกคน เดี๋ยวเราไปไปไหว้ปู่กันนะคะไปเดินทางกัน ทุกคนตอนนี้เรามาถึงปู่พญานาคเราแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาไหว้ปู่พญานาคก่อนนะคะ บรรยากาศรอบนอกก็จะประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเรามาไหว้ปู่กันก่อนนะคะวันนี้เรามาไหว้ปู่แล้วก็เราก็มารดน้ำต้นไม้ปู่ด้วยนะ แล้วก็มากวาดพื้นทำความสะอาดเนาะเท่าที่เราทำได้ว่านานๆเรามาทีนะคะ เราก็อยากมาทำประโยชน์บ้างทุกคน
ลูกหลานมากวดต้นไม้ต้นไหล
บรรยากาศที่นี่คือดีมากเลยนะคะเดี๋ยวให้แพนกล้องดูว่า
มาไหว้พ่อใหญ่เฮาไปหนากา ให้มีมาเถิกเลขแล้ววันที่หนึ่งเด้อพ่อใหญ่เอ้ยลูกหลานพ่อเลยเป็นองค์พญานาคเลย
ดีมากเลยทุกคน เนี่ยวนเดี๋ยวดู เนี่ย เราก็มาไหว้ปู่ย่าพญานาคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ
เมื่อวานนี้ อ้อย เมื่อวานป้ามาล้างสิ่งราชสีห์มาล้างช้างอาบน้ำให้เขาปีใหม่
จ้ะ อ่ะวนตรงนี้ว่า วนดู ให้ให้เพื่อนๆดูว่าแบบมัน
อาท
อ่ะพูดทุกคนหลังจากที่เรานะคะ มาไหว้ปู่พญานาคแล้วนะคะ แล้วก็เราก็ทำความสะอาดเนาะเอ่อแล้วก็รดน้ำต้นไม้ให้ปู่พญานาคเราแล้วนะคะ ปู่ย่าพญานาคเราเนาะก็มาทั้งทีเนาะที่รักมันก็ต้องแบบเฮ้ยมาสูดอากาศให้มันเต็มปอดคือแบบบรรยากาศดีมากๆเลยทุกคนนี่ดูว้าวทุกคนสูดอากาศพร้อมๆกันเลยสูดให้เต็มปอดเลยว้า
ไปไหนสดอยู่หวังบันไดเลยได้ต้นอยู่หวังบันได
ว โอ้ทุกคนบรรยากาศดีมากเลยป้านงจะไปไหน
จะไปหน้าก่อน หนูไปไปงอยบันไดเลยไปไหลสดอยู่หมองบันไดน่ะมันจะงามเพิ่นเห็นหนามน้ำ
โอ้
เดี๋ยวมาไหลจานพายเอาก็ว่า
เออ
ไปก่อน
ทุกคนเห็นบรรยากาศไหมทุกคน เราต้องสูดอากาศให้มันเต็มปอดทุกคนก่อนจะกลับที่ไป ไปลุยที่กรุงเทพเนาะคือจะบอกว่าเฮ้ยมาเยี่ยมพ่อแม่ ปีนี้สนุกสุดๆที่รักเพราะว่าเราทำกิจกรรมเยอะมากเรามีเพื่อนหวาดไปทำกิจกรรมด้วยว่าจะเป็นขุดปูนะคะผ่ามะบกนะคะเอ่ออะไรดีอ่ะอุ๊ยหลายอย่างเนาะแล้วก็มาอุ๊ยหลายอย่างทำบุญเนาะทำอาหารทานกันนะคะ แล้วก็มาไหว้ปู่พญานาคนะคะทำความสะอาดศาลแล้วก็ เอ่อรดน้ำต้นไม้เนาะแบบมาสูดบรรยากาศคือทุกคนอยากให้ทุกคนมีโอกาสมา ถ้ามีโอกาสมาก็มาได้นะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะนะคะอำเภอศิลาราชนะคะ ที่นี่คือจะบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆทุกคนเพราะว่าเคยออกข่าวมาแล้วนะคะ ว่ามีปู่พญานาคเรานะคะ มาปรากฏตัวแสดงอภินิหารให้ทุกคนเห็นนะคะ แล้วก็มาให้โชคให้ลาภชาวบ้านเราด้วยนะคะ ยังไงก็ มีโอกาสแวะมาเนาะยังไง อี พี นี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สูดอากาศกันทุกคน
ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะคะบ่อศักดิ์สิทธิ์ที่เมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วนะคะ ปู่ย่าพญานาคเรานะคะได้แสดงนะคะ ปรากฏเหนือธรรมชาติทุกคนซึ่งท่านออกมา พ่นน้ำให้ลูกหลานท่านได้ชื่นชมบารมีนะคะ แล้วมีชาวบ้านถ่ายคลิปลง YouTube นะคะ ใครอยากเห็นคลิปเต็มๆทุกคนพิมพ์ได้เลยนะคะว่าปู่ย่าพญานาคนะคะพ่นน้ำนะคะที่บ้านกรุงจังหวัดศรีสะเกษนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ทุกคนปังๆรวยๆ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ค่ะ